สวัสดีค่ะ อยู่กับพิมพ์นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ซับเม อยากรู้ไหมคะว่ามาทะเลแบบนี้ครีมกันแดดหน้าตัวไหนที่จะเอาอยู่ อยากจะบอกเลยค่ะว่า วันนี้จะมาแนะนำครีมกันแดดตัวนี้เลยจ้า BUNNYBEAR Perfect Sunscreen Cream นะคะ ตัวนี้เป็นครีมกันแดด เอ พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สองบวกนะคะ ตัวนี้อยากจะบอกว่าใช้จริงมาก มีทั้งหลอดใหม่หลอดเก่าอะไรไม่รู้งงไปหมดนะคะ ครีมกันแดดของเขานะคะ เนื้อเนี่ยซึมง่ายมากๆนะคะ ทารอบเดียวอยู่หรือว่าใครเนี่ยที่ออกแดดจัดๆกลางแจ้งจัดๆอย่างมาทะเลแบบนี้นะคะ พิมพ์ก็แนะนำให้ว่าพกไปทาระหว่างวันได้นะคะ เนี่ยเราก็แบบค่อยๆทาแล้วก็ตบๆลงไปนะคะ นางก็จะช่วยป้องกันแสงแดดได้อย่างดีเลย พิมพ์มาทะเลแบบนี้นะคะ ก็ขาดไม่ได้เลยว่าครีมกันแดด เพราะว่าเราจะต้องกลับไปแบบหน้าสวยใสเหมือนเดิม ครีมกันแดดที่มาทะเลจะต้องพกมาก็ของแบรนด์นี้เลยจ้า BUNNYBEAR Perfect Sunscreen นะคะสำหรับวันนี้พิมพ์ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย